สวัสดีค่ะ กลุ่มของเราขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มนะคะ คนที่หนึ่งนางสาวนุชนาถบัวพรมมิ้มค่ะ คนที่สองว่าที่ร้อยตรีหญิงน้ำทิพย์มินิกคุณยายตุ๊กกี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา สอนวิธีการทำบายศรีปากชามนะคะ ขั้นตอนแรกสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือใบตอง ใบตองที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็คือใบตองกล้วยตานีทำไมเราต้องใช้ใบตองกล้วยตานี เพราะว่าใบตองกล้วยตานี เวลาที่เราประกอบทำบายศรีเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นเงานะคะขั้นตอนแรกเรามาทำ ริ้วก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนวิธีทำเราต้องฉีกขนาดใบตอง ถ้าเราจะเอาใหญ่หรือเอาเล็ก เราต้องดูที่ขนาดของชามหรือว่าพานที่เราต้องใช้นะคะ เรามาดูขั้นตอนแรก เราก็คือเริ่ม หลังจากที่เราทำความสะอาดใบตองเสร็จเรียบร้อย เราจะฉีกใบตองนะคะ ความหนาก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ น่าจะประมาณ 2 นิ้ว ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มเลยหลังจากที่ฉีกใบตอง เราจะทำยอดนะคะ คือหนึ่งตัวนี้ วิธีการทำนะคะ เราก็จะจับใบตองลักษณะนี้นะคะ กดดอกไม้ ดอกไม้ที่เราใช้จะเป็นดอกไม้พลาสติกนะคะ พับเข้ามานะคะ หมุนเข้ามาเลย แล้วก็กดตรงนี้ไว้ ปรับเข้ามา ปุ๊บ กดให้แน่นนะคะ หมุนเข้ามา ขนาดมันก็อยู่ที่เราเลือก เสร็จเรียบร้อย ถ้าเราจะเล่นลายปุ๊บต้องอย่างนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราใช้ ลูกแม็กนะคะ แม็กเข้าไปเพื่อยึดติดเข้าไว้ตรงนี้ ตรงนี้เมื่อทำเสร็จแล้วหนึ่งอันเราเรียกว่าหนึ่ง ริ้ว โอเค ขั้นตอนที่สองเราจะมาทำยอด ยอดก็คือตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะประกอบริ้วเข้าไป เราจะเรียกหนึ่งอันตรงนี้ว่าเป็นกลีบหนึ่งคือบายศรีปากชามเราจะมีอยู่9ริ้วนะคะ คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9เราจะมาประกอบกลีบคือขั้นตอนแรกเราก็เริ่มจากการทำยอดกลีบนะคะเราก็นำ ใบตองตัวนี้นะคะ ที่เราพันริ้วไว้เรียบร้อยแล้ว มาประกอบเพื่อให้เป็นยอดกลีบนะคะ เริ่มจาก หนึ่งที่เตรียมไว้เรียบร้อย เริ่มนะคะ ใส่ผ้าถุงห่อยอดละประมาณนี้ เสร็จแล้วก็พับใบตองลงมา ให้ทำเป็นปึ๊บ พับใบตองด้านหลังนะคะ เสร็จให้ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อย แม็ก เราก็จะทำห่อตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 5 อัน เสร็จตรงนี้ปุ๊บ เพื่อที่เราจะทำยอดกลีบ อันที่ต่อไป อันที่สาม ต่อไปอันที่สี่ พับลงมาแบบนี้ คือเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ 5 อันนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกอันหนึ่งเป็นอันที่ห้า รองใบตองลงไป เวลาจับเราจะจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มือกดใบตองไว้ แล้วก็พับด้านนี้เข้ามา พร้อมกับพับใบตองกลับมาแบบนี้นะคะ ห้า ห้า พอเราได้ผ้าถุงห่อตรงนี้ห้าอันแล้ว เราก็นำริ้วที่ของเราที่เตรียมไว้นะคะ มาวางตรงนี้ แล้วก็ใช้ใบตองห่อด้านหลัง เข้ามาแบบนี้นะคะ ปึ๊บ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ตรงนี้ก็คือ 9 ริ้ว เวลาวางเราก็จะวางลดหลั่นกันลงมานะคะ เรื่อยๆ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ จนได้ 9 ริ้วนะคะ ปึ๊บ แม็กยึดไว้นะคะ ถ้าเราทำเรียบร้อยแล้ว รูปแบบมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็มีห่อผ้าถุงปิดท้าย ก็คือตอนนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่คือเสร็จ เราเรียกเสร็จแล้ว เราเรียกเป็นหนึ่ง ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะมาทำยอดกรวย กรวย ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมใบตอง เราจะเอากรวยใหญ่หรือเล็ก ขึ้นอยู่ขนาดของชามนะคะ หรือว่าขนาดของชามที่เราจะมานำประกอบบายศรีค่ะ ตรงนี้เราก็ฉีกใบตองประมาณนี้นะคะ ความกว้างก็ประมาณนี้ เราจะใช้ใบตองสองแผ่นนะคะ วางซ้อนกัน เพื่อป้องกันใบตองแตกนะคะ พอเรา จีบใบตองเสร็จเรียบร้อยนำใบตองมาวางซ้อนกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำไม้เสียบลูกชิ้นที่เราเตรียมมา เพื่อที่จะวางตรงไหนวางเพื่ออะไรคะเพราะว่าตรงจุดยอดตรงนี้ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราประกอบเสร็จ เราจะต้องมีประกอบดอกไม้ตรงยอดกรวย คือเนื่องจากว่าเขาถ้ารูเล็กเกินไปเราไม่สามารถที่จะเสียบดอกไม้ลงไปได้ แต่คือเขาบอกว่าห้ามตัดยอดกรวยนะคะต่อไปมาดูวิธีการทำเราวางใบตองลงไปในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นที่เราทำวางลงไป ใช้มือกดตรงปลายมุมใบตองไว้นะคะ แล้วด้านจับมุมใบตองทางด้านขวามือ พับหมุนเข้ามานะคะ ค่อยๆหมุนเข้ามาด้านเฉียงๆนะคะ หมุนเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรงนี้นะคะ ถ้าเราจะให้มันใหญ่หรือเล็ก เราก็ค่อยๆทำให้ใบตองมันคลายออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแม็ก เพื่อยึดใบตอง เพื่อใบตองให้ติดกันเข้าไว้นะคะ จะได้ไม่แตก เสร็จเรียบร้อย ขนาดความสูงเราตกแต่งเลย เราใช้กรรไกรเพื่อที่จะตัดฐานกรวยนะคะ ให้มันเสมอกัน ตัดให้ได้รูปทรงแบบนี้นะคะ เมื่อเราตกแต่งปุ๊บตัดแต่งเสร็จแล้วมันก็จะได้ออกมาในลักษณะรูปแบบ
เราจะมาประกอบ
แบบนี้นะคะ ก็คือเสร็จ
บายศรีปากชามขั้นตอนแรกเราก็นำกรวยเนี่ยค่ะ
กรวยเป็น
ที่เราทำเมื่อตะกี้นะคะ มาประกอบลงไปเราวางลงไปนะคะ ให้มันอยู่กึ่งกลางของพาน เสร็จเรียบร้อยใช้ไม้เตรียมลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้นะคะ เสียบเข้าไปเพื่อประกอบ เพื่อยึดไม่ให้ กรวยมันขยับนะคะ เพื่อยึดแล้วก็เสียบลงไปเลย ค่อยๆนะคะ ไม่งั้นใบตองมันจะแตก เรียบร้อยแล้วหาอุปกรณ์ช่วยแล้วก็คือกดตรงนี้ลงไปนะคะ ลงไปเพื่อที่จะยึดกรวย เราต้องกดลงไปให้ ไม้เสียบลูกชิ้น ลงไปข้างในนิดนึงเพื่อที่จะได้ไม่โผล่ขึ้นมาให้เห็นนะคะ เรียบร้อยขั้นตอนต่อไป เรานำกลีบที่เราเตรียมไว้ที่เราประกอบไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาประกอบนะคะ1พานก็จะมีด้วย กลีบตัวนี้4กลีบนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็วางกลีบแรกลงไปเลย ที่1นะคะ ปึ๊บ เราวางด้านนี้ก่อนเลย แล้วก็วางให้ตรงนี้ห่างจากยอดกรวยเล็กน้อยนะคะ เมื่อเรากะระดับได้แล้ว ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้นะคะเจาะลงไปเลย ลักษณะแบบนี้ เพื่อยึดสี่มุมนะคะ เสร็จเรียบร้อย
ก็จะมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะกะแบบนี้ เวลาเราวาง เราต้องวางกลีบให้ตรงสี่ด้านนะคะ ก็คือสี่มุมเพื่อความสวยงาม กลีบที่สองวางลงไป เสร็จแล้วใช้ไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ยึดกลีบเหมือนเดิม เพื่อให้กลีบมันอยู่ตัวนะคะ ต่อไป แต่แรกเราอย่าเพิ่งกดไม้นะคะ เผื่อเรามีการปรับให้มันสวยงาม กลีบที่สามเราวางลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ช่องว่างของแต่ละกลีบเราต้องวางให้สวยงามนะคะ ก่อนที่เราจะเสียบไม้เราต้องดูให้ดีด้วยว่า ตรงนี้มันต้องตรงและก็จะไม่บิดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปในพานแล้วเนี่ย ประกอบเข้าไปแล้ว มันจะดูสวยงามนะคะ หลังจากที่เรากะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นกลีบที่สี่นะคะ กลีบที่สี่กะเรียบร้อยใช้ไม้ที่เตรียมไว้เหมือนเดิม เสียบด้านข้างลงไปนะคะ เวลาเราเสียบเราจะเสียบด้านข้างของผ้าถุงที่เราห่อกลีบนะคะ เพื่อซ่อนไม่ให้เห็นไม้ เพื่อความสวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยใช้กดเข้าไป เราทำแบบนี้ทั้งสี่กลีบเลยนะคะ เมื่อได้ที่สวยงามเรียบร้อยแล้ว เราก็กดไม้ที่เราเสียบยึดลงไปนะคะ ลงไปด้านข้าง มันก็จะมองไม่เห็นไม้ ตรงนี้มันก็จะเรียบร้อยแล้วสวยงาม แบบนี้นะคะ ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประดับตกแต่งให้สวยงาม ซึ่งบายศรีปากชามเราสามารถใช้มาลัยกอย เอ้ย มาลัยกร มาลัยกอย <laughs> มาลัยกรนะคะ ขอโทษค่ะ ใช้มาลัยกรของด้านบนเพื่อความสวยงาม หรือจะประดับ เราสามารถใช้ริบบิ้นสีประดับตกแต่งริ้วให้สวยงามได้นะคะ ขั้นตอนแรกนำดอกไม้ ปกติดอกไม้ที่เขานิยมใช้จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ เพราะว่าความหมายของดอกดาวเรืองก็คือ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองสวยงามนะคะ ตรงนี้ตกแต่งด้วยดอกบานไม่รู้โรยนะคะ วางตกแต่งยอดลงไป นี่คือประดับ ตรงนี้เราจะมาประกอบดอกไม้ ตรงนี้นะคะ ด้านข้าง ประกอบดอกไม้ลงไป ปึ๊บ สี่มุมนะคะ หลังจากที่เราประกอบบายศรีปากชามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำน้ำมันมะกอก ผสมน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่กระบอกฉีดแบบนี้ค่ะเขย่าให้เข้ากันนิดนึง เราก็จะฉีดไปที่บายศรีปากชาม น้ำมันมะกอกที่เราใช้นะคะ จะช่วยให้ใบตองอยู่ได้นานไม่เหี่ยวง่าย แล้วก็เกิดความเงา มันจะได้สวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะ